ท่านกลับมาแล้วล่ะครับท่านยมราช
ข้ากลับมาแล้วข้าไปเที่ยวรัชดามา และพวกแกมีเรื่องอะไรรายงานข้ามั้งไอ้ห้อยไอ้โหนไปเอาตัวเข้ามาไอ้คนบ้ามันนะ
ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดข้าไม่ได้ทำอะไรผิด
คนมีชีวิตอยู่ทำแต่ความชั่ว ไปโตกกระทะทองแดงไป
ยมราชครับข้ามีเรื่องจะรายงานครับวิญญาณปลาช่อนที่ท่านจับไว้มันหลุดออกไปแล้วครับท่าน
ไอ้โหน ไปตามแรมโบ้พาชิมมาหาข้าด่วนด่วนเลย
ครับท่านยม
ว่าให้กินมาม้ายังไม่อิ่มปวดท้องหิวอีกแล้ว
แรมโบ้มาแล้วครับโอเคไหม ท่านยมมีอะไรข้ารับใช้ครับผม
ข้าจะให้เจ้าไปจับ ปีศาจปลาช่อน
การจับปีศาจปลาช่อนมีอยู่108วิธี แต่วิธีนี้ จะเป็นวิธีที่109เดี๋ยวแรมโบ้พาชิมจะจับไปท่านดู
แกเห็นอะไรเขียวๆนั่นไหมนะ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะข้าไม่อยู่แล้วโว้ยข้าไปก่อนโว้ยพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย
เองไม่ต้องหนีหรอก มาให้ข้ากินซะดีๆไอ้พวกมนุษย์
หยุดนะไอ้ขี้กระเติกหยุดเดี๋ยวนี้
ต้องไปดักข้างหน้ามันว้า
เรื่องอะไรข้าจะหยุด แกมาสั่งข้าได้ไงไอ้หัวขี้เลื้อย
ข้าไม่ได้หัวขี้เลื่อย หัวข้ามีสมองมันจุอยู่โอเคไหม
พื้นที่นามีตั้ง100 เอเคอร์ แกห้าขาเจอได้ยังไงวะ ฮะไอ้แรมโบ้พาชิม
ไอ้พวกปีศาจขี้กระเดิดอย่างแก ข้าห้าเจออยู่แล้วเข้าใจไหม
ข้าจะฆ่าเจ้าไอ้โบ้แกไม่มีทางที่จะหลุดรอดนิ้วมือของข้าไปได้หรอกมา
โอ้ยมันรักแน่จริงโอ้ยทำไงดีวะกัดมันก่อนเลยวับ
เจ็บไหมล่ะไอ้น้อง
ไม่ต้องมาปากดีข้าจะจัดการเจ้าให้ได้เข้ามาเลย ไอ้สมองขี้เลื่อยอย่างแก ไม่มีทางจัดการอะไรข้าได้หรอก
เอากระบองเวทของข้าไปกินโอเคไหมไป
เจ็บเว้ย
ในที่สุดข้าก็จัดการแกได้ไอ้เจ้าปีศาจปลาช่อน ท่านโยมท่านโยมข้ากลับมาแล้วครับท่านโยมอยู่ไหนครับท่านโยม
โอ้ย ข้าทาอยู่โอ้โห สุดยอดมากเลยท่านแรมโบ้พาชิมเอาไปทำสุดยอดอาหารให้ข้ากินเดี๋ยวนี้
รับทราบครับท่านโยมข้าจะจัดการทำอาหารให้ท่านกินท่านรอชิมกินได้เลยเลือกปลาช่อนนาหรือว่าปลาช่อนเลี้ยงก็ได้มาทำต้มยำปลาช่อน ใช้เกลือคลุกเคล้าให้ทั่วปลาช่อนแล้วก็ใช้มะกรูดล้างปลาช่อนจะทำให้ปลาช่อนไม่คาว จากนั้นก็หั่นปลาช่อนเป็นชิ้นๆโอเคไหมแล้วก็ตั้งน้ำร้อนให้เดือดโอเคไหมใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แบบนี้โบชอบโบชอบมากไว้ให้น้ำร้อนจัดๆแล้วก็ใส่เนื้อปลาช่อนลงไปทันทีปรุงรสตามชอบให้อร่อย เสร็จแล้วครับท่านโยม
ว้าว แน่นอนจริงๆเลยท่าน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรท่านโบ้
อันนี้อาจจะมี108วิธีในการเรียกชื่อแต่ในที่นี้ข้าขอเรียกว่าต้มยำปลาช่อนนรกแตก ครับท่าน โอเคไหม อันนี้โบชอบมาก ขยับเข้ามาตากล้องขยับเข้ามา เร็วๆครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย
อร่อย